ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เจสันเบิร์ดนักข่าวของเทเลกราฟได้รายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ได้กลับมาเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการดึงตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่อย่างใด และไม่มีความคิดที่จะริเริ่มเสริมเซนเตอร์ฮาฟด้วยซ้ำไป คริสเตียนฟอกของบลินได้รายงานว่าสกอตต์แม็กทูมิเน่เป็นเป้าหมายหมายเลขหกที่ไบเยิร์นมิวนิกต้องการตัว และตอนนี้ผู้อำนวยการสโมสรเสือใต้กำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเย่นของแม็กโทมิเน่เพื่อหาทางปิดดีลให้ได้ ฟาบิเซโรมาโนจัดรายการสตรีมมิ่งคิกและพูดถึงมาร์คคูคูเรยาตอนหนึ่งว่ามาริเซโอโปเชติโนกับทีมงานสตาฟโค้ชเชลซีประทับใจในการซ้อมของเอียนมาเซนกองหลังดาวรุ่งของทีมมาก จึงมองว่าไม่มีความจำเป็นต้องรั้งตัวคูคูเรยาไว้ และน่าให้โอกาสมาเซนในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมไม่ได้ไปเตะบอลทั่วยุโรปและมีการปล่อยยืมตัวจะช่วยลดภาระค่าเหนื่อยได้ด้วยส่วนทางจอร์ซีไพซอนของเรเลโวได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังคุยกับคูคูเรยาและกำลังเจรจากับเชลซีเพื่อหาข้อตกลง ซึ่งคูคูเรยาพร้อมเปิดโอกาสความเป็นไปได้ในการย้ายทีม หลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นเลยสามนัดที่ผ่านมา Diario Sport สื่อในสเปนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอยืมตัวมาร์กอสอลอนโซแบ็กซ้ายของบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้ก็สนใจคูคูเรยาอยู่นะ เจสันเบิร์ดนักข่าวของเทเลกราฟได้รายงานว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันไปติดต่อท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อดึงตัวปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กมิดฟิลด์เดนมาร์กมาร่วมทีมแล้ว ก่อนหน้านี้ฮอยเบิร์กได้รับความสนใจจากแอตเลติโกมาดริดแต่ไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญากันได้ แม้ว่าสเปอร์ตกลงขายให้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ก็ตาม ฟาบิเซโรมาโนได้รายงานว่าอัลไทบายินเดียนายทวารเฟเนบาเช่กำลังตรวจร่างกายเสร็จสิ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเฟเนบาเช่ตกลงราคากันได้ก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามบาเยนเดียมีอาการบาดเจ็บหลังมาก่อนทำให้การตรวจร่างกายต้องเน้นเป็นพิเศษก่อนจะไฟเขียวเซ็นสัญญาได้ ฟุตบอลเชลซีได้กล่าวว่าซานโชคือตัวเลือกในตำแหน่งตัวสร้างสรรค์เกมที่น่าสนใจสำหรับเชลซีแต่หากย้ายมาค่าเหนื่อยก็ต้องลดลง เนื่องจากค่าเหนื่อยที่รับอยู่กับแมนยูมันสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยแมนยูเคยอยากขายขาดก่อนหน้านี้มาแล้วในราคาราวๆ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ